สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกุมทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระพฤหัสเดินหน้าเต็มกำลัง จากที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังมานานเนาะ ตอนนี้จะเดินหน้าเต็มกำลังก่อนที่จะย้ายเข้าสู่ภพเรือน ปุตตะของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเกิดผลในด้านใดบ้าง จะเดินหน้าตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ก่อนที่จะย้ายนะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวของสุภเคราะห์นะคะ จะมีความสำเร็จความก้าวหน้าเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เป็นดาวบุญที่จะส่งเสริมคุณให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในภพเรือนพันธุ การได้รากฐานความมั่นคง การได้ connection กับในเรื่องของญาติ ที่อยู่อาศัยหรือมีความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นกับคนในดวงชะตา หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ เรื่องของการเงิน เหมือนมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น รับผลรายได้จะมีมากขึ้น เหมือนกับว่าอะไรที่มันติดติดขัดขัดในเรื่องของการเงิน มันจะ มีรับผลประโยชน์เข้ามามากขึ้น แล้วก็จะมีความราบรื่นเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ โดดเด่นมากๆในเรื่องของการเงิน เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของไพ่ทาโร่จะบอกอะไร ชาวลัคนาราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคม การทำนายเป็นการทำนายโดยรวม อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศี แต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงที่ดาวพระพฤหัสเดินหน้าเต็มกำลังอยู่ในภพเรือนที่ 4 ของชาวลัคนาราศีกุม ว้าว การเติบโต การได้เดินทาง การได้ขยับขยาย มีเกณฑ์ได้ เดินทางบ่อยในช่วงนี้ หรือวงสังคม connection ของคุณจะกว้างมากขึ้น แล้วก็เหมือนมีการเติบโตในเรื่องของการงาน หรือช่วงนี้คุณอาจจะได้เดินทางบ่อยเกี่ยวกับงานนะคะ Ten of Swords 10 ดาบขึ้นมา บางท่านก็ปัญหาต่างๆในเรื่องของการงานมันจะกำลังจบสิ้นนะคะ แล้วก็ เด็กถือถ้วย การได้ดั่งใจ การถูกอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การถูกเหมือนกับทนุถนอม การถูกตอบรับในด้านดี แล้วก็ไพ่ผ่าขึ้นมา ไฮโรแฟนขึ้นมา 8 เหรียญ 6 ไม้เท้า 7 เหรียญ สี่เหรียญว้าวรายได้ดีขึ้นมากๆนะคะมีเกณฑ์ได้เงิน มีเกณฑ์ได้การเงินที่มั่งคั่งมากขึ้นเหมือนคุณกำลังซุ่มทำอะไรอยู่หรือช่วงนี้อาจจะ อยู่เงียบๆมีความสำเร็จแบบเงียบๆก็ได้ในบางท่านนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะกำลัง เหมือนกับว่า คุณไม่ค่อยเปิดเผยอะไรในช่วงนี้เนาะถึงจะมีความสำเร็จหรือไม่ก็แบบซุ่มทำอะไรอยู่ บางท่านอาจจะทำงานที่สองอาจจะมีรายได้มากกว่า1ช่องทางอาจจะมีการเงินที่มากขึ้นแต่คุณจะไม่เปิดเผย เพราะว่าถ้าเปิดเผยก็อาจจะแบบถูกหลอกถูกยืมถูกอะไรแบบนี้จะมีคนเข้ามาวุ่นวายในเรื่องของการเงิน คุณเป็นคนที่ใจดีนะคะพื้นฐานของคุณคุณเป็นคนใจดีทำงานเก่งขยันอดทนในเรื่องของงานเป็นคนหาเงินเก่งแล้วก็ไม่ชอบอยู่เฉยไม่ชอบอยู่นิ่ง บางคนก็ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่สะสมการเงินมาตั้งแต่เด็กหรือเป็นคนที่ ชอบในเรื่องของการหาเงินนะคะ อันไหนว่าดีทำงานแล้วได้เงินเยอะก็จะทำทำทำคุณสะสมรายได้มาเยอะเหมือนกัน บางท่านก็ชอบทำบุญเนาะชอบช่วยเหลือคนอื่นทำมาก็ <laughs> อาจจะแบบจุนเจือคนอื่นเยอะเหมือนกัน เป็นคนที่อาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบที่เยอะเหมือนกันเนาะจากในเรื่องของเงินอาจจะต้องจุนเจือครอบครัวจุนเจือพ่อแม่อะไรแบบนั้น แต่ ผลบุญที่คุณได้ทำ ช่วงนี้ มันกำลังส่งผลได้เงินก้อนโตเข้ามาอีกนะคะ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งรวย บางท่านได้เงินมรดกในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เงินจากการสูญเสียหรือเป็นช่วงที่คุณจะ จบวิบากกรรมต่างๆถ้าเคยถูกหลอกถูกโกงหรือ เหมือนโดนโกงในเรื่องของการเงินคุณทำเงินมาเยอะแต่รายได้ ยังไม่เข้ามาอะไรแบบนั้น เหมือนรอเงินก้อนของคุณคืนมีเกณฑ์ได้เงินของคุณคืนนะคะหรือบางท่านก็เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ให้โอกาสของการได้รายได้ใหม่ๆมีเกณฑ์การได้เงินเพิ่มขึ้นหรือเป็นช่วงที่คุณจะโดดเด่นโด่งดังเป็นที่รู้จักเป็นคนมีชื่อเสียงในช่วงนี้ ดูคุณมีคนที่เคารพนับถือคุณมากๆคุณอาจจะเป็นคนที่ โดดเด่นเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วก็ได้ ดูชื่อเสียงของคุณมันโดดเด่นมากๆในตอนนี้นะคะมันเป็นชื่อเสียงที่มันกว้างขึ้นแล้วก็ บางท่านก็เป็นช่วงที่ทำอะไรแล้วได้ดั่งใจ มีความสมหวังประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้มากๆบางท่านถ้าในเรื่องของงานก็ช่วงนี้อาจจะถูกเพ่งเล็ง ถูกมองเห็นในด้านดีแล้วก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางท่านก็ระวังในเรื่องของสุขภาพเนาะช่วงนี้ถึงคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ก็ต้องระวัง บางท่านอาจจะเป็นโรคที่มันไม่เผยตัว เหมือนกับว่าถ้าไม่ตรวจรักษาก็จะไม่เจอเหตุของการเป็นโรคนี้ก็ได้มันมีเกณฑ์การผ่าตัดด้วย บางท่านก็จะได้จบสิ่งเก่าๆ สิ่งที่มันเป็นเรื่องของการถูกบูลลี่ การถูกเอาเปรียบต่างๆ หรือการถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของเงิน จะมีคนเข้ามาบั่นทอนคุณเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของเงิน มีคนอิจฉา เห็นคุณได้ดิบได้ดีก็เหมือนกับจะบั่นทอนคุณอะ คอยว่าร้าย คอยนินทา ทำขัดแข้งขัดขา ทำให้คุณไปไม่ถึงไหนในเรื่องของงาน แต่คุณเป็นคนที่โดดเด่น แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ตอนนี้ชีวิตของคุณก้าวกระโดดมากๆ มีเงินทอง มีรายได้ มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน เป็นที่รู้จักผลงานโดดเด่นมากๆ แล้วก็เป็นที่รู้จักในสังคมวงกว้างด้วย ดูคุณ ได้อะไรมาแบบไม่คาดฝันด้วยนะ ในบางท่านอาจจะได้เงินได้ทอง ได้โชคลาภ ลาภลอยอะไรแบบนั้นก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ แล้วการงานของคุณเป็นอย่างไรอีกคะ ชาวลัคนาราศี กุม ปรับจูน การงาน กำลังเข้าที่เข้าทาง ดาวพฤหัสเดินดีในช่วงนี้ก็อาจจะกำลังลงหลักปักฐานเข้าที่เข้าทาง บางท่านก็ช่วงนี้เดินทางบ่อยๆ ทรหดอดทน มรดก โอ้ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ตำแหน่งที่สูงขึ้น จากความพยายาม จาก ฝีมือของคุณ ใฝ่ฝัน บางท่านก็ทำงานฟรีแลนซ์เนาะ เป็นช่วงที่คุณเผยศักยภาพของตัวเอง คุณดูมีความก้าวหน้ามากๆในเรื่องของงานนะคะ บางท่านก็ มีโอกาสเข้ามาเยอะมากๆในเรื่องของงาน อาจจะไปยื่นสมัครงานไว้หลายๆที่จะถูกเรียกตัวพร้อมๆกัน มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเลือกกับความฝันของตัวเอง หรือไม่ก็ เหมือนกับสิ่งที่คุณจะได้คือความไม่คาดฝันก็ได้ อาจจะได้ตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม อาจจะเป็นเจ้าของกิจการโดยแบบไม่ตั้งใจ หรือจะมีเรื่องของความโชคดีเข้ามาในส่วนของงานนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้โอกาสดีๆเข้ามา ได้โปรเจกต์ใหม่ ได้เงินก้อนอะไรแบบนั้นก็จะมีเข้ามา เหมือน ไม่คาดฝันนะเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันจะเข้ามาในส่วนของงานนะคะ ในส่วนของงานคุณเป็นคนที่ขยันอดทนนะในเรื่องของงาน เป็นคนที่ เป็นเจ้านาย หรือบางท่านก็เป็นคนที่ดูแลลูกน้องได้ดี แต่ว่าคุณก็อย่าปล่อยปละละเลยในส่วนของการงานนะคะ ต้องคอยดูแล ต้องใกล้ชิดในเรื่องของ ฝ่ายการเงินดีๆต้องถี่ถ้วนดีๆเพราะอาจจะมีข้อผิดพลาดได้บางท่านถ้าทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของ business อยู่แล้วหรือบัญชีค่ะต้องตรวจสอบดีๆนะคะในเรื่องของการเงินอาจจะมีข้อผิดพลาดทำให้คุณสูญเสียเงินสูญเสียรายได้หรือสูญเสียชื่อเสียงแบบนั้นก็เป็นไปได้แต่ช่วงนี้งานของคุณจะเยอะขึ้นบางท่านก็จะมีงานเร่งงานด่วนเข้ามา งานที่ต้องแก้ไขปัญหาก็ได้นะคะหรือโอกาสของการสร้างรายได้ใหม่ๆในเรื่องของงานจะมีเข้ามาให้คุณได้ทำ บางท่านก็เป็นช่วงที่อาจจะรอคอยโปรเจกต์นี้มานานหรือ อาจจะรอคอยจังหวะนี้มานานก็เป็นช่วงที่คุณจะได้จังหวะดีในเรื่องของการได้ลงทุนได้ลองทำบางสิ่งบางอย่างเป็นงานใหม่ๆก็ได้จะมีโอกาสแบบนี้เข้ามา คุณจะทำได้สำเร็จจะถูกหนุนนำจะถูกผลักดันจากผู้ใหญ่ แล้วก็ ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงการลงทุนต่างๆเอกสารต่างๆต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าเจ็ดดาบขึ้นมานะคะอาจจะต้องแบบ มีคนแอบส่องแอบมองดูความเคลื่อนไหวของคุณ อยากจะก๊อปปี้ผลงานคุณก็เป็นไปได้หรือจะหลอกจะโกงคุณในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ระวังนะคะแล้วก็บางท่านก็ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวอย่าออกหน้าในเรื่องของการงานเหมือนกับว่าทำงานเบื้องหลังจะดีกว่าเบื้องหน้าหรือไม่ก็ถ้าใครไหว้วานให้ทำอะไรออกหน้าแทนอย่างเงี้ยก็ระวังอย่าไปทำ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะเสียหายได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเงินเป็นอย่างไรการเงินของชาวลัคนาราศีกุม มรดกขึ้นมามีเกณฑ์ได้เงินก้อนมีเกณฑ์ได้บ้านมีเกณฑ์ได้มรดกนะคะ ได้เงินจากความฝันได้เงินจากความพยายาม บางท่านก็มีโอกาสเสียเงินกับการร่ำเรียนนะคะหรือได้เรียนต่อในช่วงนี้หรือถ้าจะเรียนอะไรในช่วงนี้หัวคุณจะไวมากๆแต่คุณจะเสีย เงินกับการร่ำเรียนหรือบางท่านอาจจะได้เงินก้อนใหม่ๆจากการเรียนรู้หรืองานอดิเรกของคุณจะนำมาซึ่งรายได้ก็ได้นะคะ ซื่อตรงบางท่านได้มรดกบางท่านก็เป็นช่วงที่คุณจะได้ความ ถูกต้องในเรื่องของการเงินอาจจะแบบมีปัญหา ข้อขัดแย้งหรือ ตัวบทกฎหมายในเรื่องของการเงินก็ได้คุณจะเป็นผู้ชนะแล้วคุณจะได้รับเงิน มีเกณฑ์ที่ถ้าใครยื่นกู้การกู้ซื้อบ้านซื้อรถแบบนั้นคุณจะผ่านนะคะหรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้น การได้ที่ดินการทำสัญญาซื้อ หรือไม่ก็ขายก็ได้ในเรื่องของที่ดินทรัพย์สินต่างๆแต่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินเยอะขึ้นทรัพย์จะมากขึ้น แล้วก็ บางท่านอาจจะได้มรดกนะคะมรดกจากความสูญเสียหรืออาจจะเป็นประกันชีวิตประกันบ้านแบบนั้นก็ได้ได้เงินของคุณคืนค่ะก็มีโอกาสจะได้เงินรายรับจะมีเข้ามามากกว่ารายจ่ายแต่ก็ระวังการถูกหลอกถูกโกงแล้วก็พวก call center ด้วยนะคะ บางท่านก็ได้เงินเข้ามาจากหลากหลายทาง แล้วก็มีเกณฑ์เดินทาง ระวังเรื่องของการเดินทางหน่อยนะคะ อาจจะมีอุบัติเหตุได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีกุม สุขภาพของคุณในช่วงที่ดาวพฤหัสเดินหน้าเต็มกำลังอยู่ในภพเรือนพันธุ โอ้ บางท่านก็เนาะ ระวังปวดหลังปวด เอวปวดขา อาจจะแบกของผิดท่าอะไรแบบนั้น สามดาบ บางท่านก็อกหักเนาะ ช่วงนี้จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว อาจจะเดินเตะนู่นชนนี่ เป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบ ฟื้นฟูพลังกายพลังใจออกกำลังกายบ้าง จิตใจอาจจะอ่อนแอหรือช่วงนี้มีความเครียดสะสม อาจจะนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ ระวังเกิดอุบัติเหตุแบบปุบปับฉับพลันนะคะ หรือจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทำให้คุณ บาดเจ็บได้เหมือนกัน เป็นช่วงที่คุณต้องระมัดระวังตัว เพราะ10ดาบขึ้นมา 7ดาบขึ้นมา บางท่านก็เป็นโรคที่รักษาแบบเหมือนกับมามาหายหายเป็นเป็นหายหายต้องตรวจหน่อยนะคะ เพราะ10ดาบขึ้นมามีเกณฑ์ที่คุณจะผ่าตัดใหญ่ได้เหมือนกัน แต่คุณจะเจอหมอดียาดีนะคะทำให้ร่างกายของคุณกลับมาได้ปกติเหมือนเดิม บางท่านก็ถ้าไม่ได้เป็นอะไรหนักๆก็ช่วงนี้ ทำสมาธิบ้าง แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลหน่อย เพราะว่า เหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรเขากำลังดูคุณอยู่อ่ะ เขารอจังหวะโอกาสที่คุณแบบดวงตกอ่ะ หรือไม่ก็พลาดพลั้งหรือจิตตกอะไรแบบนั้น ถึงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่ก็ระวังด้วยก็ดีนะคะ อย่าประมาทกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ นอกนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ศาสตร์ของดวงดาว เอสโตร ไพ่จะบอกอะไรกับคุณอีกในช่วงที่ ดาวพระพฤหัสเดินหน้าเต็มกำลังอยู่ในภพเรือนพันธุ ซาทัน ดาวพระเสาร์ ดาวของบาปพระเคราะห์ ดาวพระเสาร์ตอนนี้จรทับลักษณ์คุณอยู่ ดาวเสาร์ทับลักษณ์ก็เป็นเรื่องของวิบากกรรมเนาะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ เจ้ากรรมนายเวรกำลังดูคุณอยู่ ส่งผลในด้านลบกับคุณนะคะ ดาวพระเสาร์เดี๋ยวจะย้ายออก ไปสู่ภพเรือนการเงิน ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องรับภาระหรือมีความเหนื่อยยากความทุกข์ ความลำบาก ความเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยกับการทำงาน เหนื่อยกับการถูกเพ่งเล็ง หรือเหนื่อยกับความอึดอัดใจก็ได้ในบางท่าน หรือบางท่านเหนื่อยกับสุขภาพร่างกายของตัวเอง เพราะดาวพระเสาร์ทับตัวก็มีโรคภัยไข้เจ็บหรือความเหนื่อยความยากความหนัก แต่ว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ก็ช่วงนี้ ระวังสิ่งที่เหมือนกับเซนส์ของตัวเองอ่ะ คุณจะสัมผัสได้ถึงอะไรที่มันมองไม่เห็น อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบ ระวังในเรื่องของการทักอะไรที่มันแบบ ถ้ามีเสียงอะไรก็อย่าไปทักเหมือนกับว่าลมเพลลมพัดอ่ะ ก็มีเกณฑ์นะคะถ้า พยายามอย่าไปข้องแวะกับสิ่งที่มันเป็นด้านมืด หรือ ถ้าให้ดีก็คือ ทำบุญเยอะๆทำสมาธิทำสติให้เป็น สมาธิจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวอย่าจิตตกง่ายอย่า มีความเฟลในเรื่องของจิตใจ เพราะว่าอะไรที่มันมองไม่เห็นมันแทรกเข้ามาในช่วงนี้ได้ ก็ขอให้คุณมีสติอยู่กับตัวเองพยายามมีความรู้สึกแช่มชื่นมากๆหรือไม่ก็ดูแลตัวเองเยอะๆค่ะ ดาวเสาร์ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็ช่วงนี้อาจจะได้เดินทางบ่อยๆก็ได้นะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นด้วย พอพบวินาศเนาะคำว่าวินาศอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน ครั้งสำคัญ บางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ค่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูต่อ Mercury แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะก็ ถึงจะมีก็ต้องระวังเพราะว่าไพ่ของ เหมือนกับว่าการรักษาเยียวยาเนาะ Mercury ก็คือการสื่อสารช่วงนี้คุณจะได้เดินทางบ่อยแล้วก็การสื่อสารการเดินทางจะมีเข้ามาบ่อยก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆที่จะเข้ามา Mercury ก็อาจจะหมายถึงการสื่อสารการพูดการเจรจาการต่อรอง การดีลงานอะไรของคุณในช่วงนี้จะเกิดผลสำเร็จเกิดรายได้การได้คู่มิตรคู่สัญญาคู่ค้าคู่ขายจะมีเข้ามาในช่วงนี้การได้เงินจะมีเข้ามา แล้วก็เหมือนเจรจาใดๆดูราบรื่นได้ด้วยดีการได้เงินได้ทอง Ascendant ตัวของคุณ เหมือนกับว่าชีวิตของคุณกำลังจะก้าวหน้าจะได้ผลสำเร็จจะได้รายได้จะได้ความสำเร็จจากการพูดการดีลงาน ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับการพูดการสื่อสารต่างๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จบางท่านอาจจะหมายถึงช่วงนี้เดินทางบ่อยๆแล้วก็ เกิดรายได้เกิดผลสำเร็จ พลูโต rebirth เป็นช่วงที่คุณจะได้จบบางสิ่งบางอย่าง rebirth เกิดใหม่ค่ะ บางท่านก็ ระวังนะคะการเปลี่ยนแปลงนี้การเจ็บไข้ได้ป่วย พลูโตค่ะคือการจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นการได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างที่จะพลิกฟื้นพลิกดวงชะตาของคุณอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ที่จะเกิดขึ้นพลิกร้ายกลายดีแต่ว่าก็รับมือในเรื่องของดาวพระเสาร์หน่อยนะคะเพราะว่าดาวพระเสาร์ขึ้นมา คุณจะมีไอเดียมีหัวคิดดีเพราะดาวพระพฤหัสเนาะดาวพระพฤหัสให้ในเรื่องของการเรียนรู้ การคิด การ เหมือนกับสมองคุณจะดีมากๆในช่วงนี้การแก้ไขปัญหาก็จะไวขึ้นหรือไม่ก็ความคิดความอ่านของคุณจะดู คิดไว ทำไวหรือไม่ก็ มันเป็นเรื่องของ ตรรกะเหตุผลต่างๆดูคุณจะแก้ไขปัญหาได้ดีมากๆถึงจะมีความเหน็ดความเหนื่อยความยากแต่คุณจะเอาตัวรอดได้ เหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณการเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่างการได้รับโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ได้เติบโตให้ได้ก้าวหน้า บางท่านอาจจะพลิกผันการเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกออนไลน์การทำงานออนไลน์การใช้คำพูดแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ หรือช่วงนี้ธุรกิจการงานของคุณ มันจะราบรื่นขึ้นในเรื่องของการติดต่อเจรจาใดๆมันมีเกณฑ์การได้ลูกค้ามากขึ้น พูดแล้วได้งานพูดแล้วได้เงินอะไรแบบนั้นระวังในเรื่องของสุขภาพที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองมีเกณฑ์ได้โชคโอกาส ของความสำเร็จเข้ามาค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์การให้ทิปให้ Thanks ต่างๆกับหมอหนิงนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ